มาทางนี้ เอาสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บ้าน ล่องกลุ่ม
อ๋องั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันใหม่ฟาร์มโฮมสเตย์นะครับอยู่ที่ เมืองคอนเมืองคอง คอง มาทาง อำเภอเชียงดาวนะครับ
ไปไหนเนี่ย
มาทางถ้ำเชียงดาว เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกันนะครับ เอาเดินไม่ได้เดินมา เราต้องเดิน เข้าไปข้างในนะครับล่องแพ อันนี้มารับผมเหรอ อ้าว หมายถึงว่าให้ผมจอดตรงนี้ได้ไหม
ได้
ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ ตรงนี้มีห้องน้ำไหมเนี่ย
แล้วนะ
ห้องน้ำมีไหม
เดี๋ยวจะไปเข้าที่ร้าน
แล้วมายังไงเนี่ยนั่งไง
เอาขึ้นรถเหรอ
ตั้งใจไหมน้อง
ไม่ไกลครับ 5 นาทีครับ จะไปที่เดี๋ยวไปเข้าเราไปลงแพข้างบนครับ
เดี๋ยวเราจะ
ไม่โค้งไม่เคิ้งเลยนะตรงๆไม่โค้งนะ
ก็ซ้ายขวาครับ
ฮะ
ปกติแล้วพี่ปกติ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
แต่หนูขับช้าๆนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนี่คืออะไรช้าๆนะ
ไม่เป็นไรครับขับเร็วๆครับ
น้องขับช้าๆนะ
ไปนั่งข้างใน
ว่าเพื่อนพี่พี่กลัว
นี่นั่งจับนี่มา
กำลังงงกับอาจารย์หนุ่ม
โอ้ ไงบอย น้องแพๆน้องเป็นคน
น้องบอกเขาขับช้า
พายเหรอ
ใช่ผม มีคนพายสองครับ
พายสองคน รถเราจอดตรงนี้
เอากระเป๋าเนี่ย
เออว่ะ มอนแต่เมื่อกี้ มอนรู้ว่าพี่ของขึ้นเลยนะฮะ
เขาให้เราพูดเลย
นี่กำลังเราจะ เดินทางไป
บอย
ที่ขึ้นแพนะครับ
พี่แอนก็จะเป็นหัวหน้าคนไม่ได้
ไม่ได้
ใจร้อน
เอาง่ายๆ
มันสองวัน แค่เชียงใหม่นี่ก็ปวดหัวแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นแพนะครับ แพไม้ไผ่
คนนี้ก็งอนพี่นี่อยู่ยากที่ไหน
ยิ้มหน่อยวะ
ชน
ไปถึงงานเชียงใหม่แล้ว
เกือบตายมั้งเอ้ย
โอ้ย งั้นเดี๋ยวพี่คุยกับเขาตอนเย็นแล้วก็ยาแต่เขาเขียนในความหมายที่แอนบอกว่ายาบอกว่า ให้เขาเบิก2,000แล้วอะไรนะสิ้นเดือนก็เป็น4
ประมาณกี่โลพี่
ยาอย่างนั้น
4 โลแล้วตอนที่เราจะไปนั่งแพ
ตัดเสร็จปุ๊บ2 วันเบิกต่อเขาเมื่อกี้ม่อนกับบอยก็บอกพี่แอน
แล้วมีคนมาล่องยัง
มาแล้วครับ
มีแล้วเหรอ
ก็ตัดปัญหาให้เราจะได้ไม่วุ่นวาย
ข้างบนนี้ก็มีรีสอร์ทเนาะ
ก็เลยตัดปัญหาให้เขาไปเสร็จ
น่ามาอยู่สักวันสองวัน
นอนที่นี่
ผมนอนเชียงดาวเลย ไม่รู้
ตามนี้ได้ยัง
ทำงานที่นู่น เอา
อันนี้อยู่กด
อ๋อเข้าห้องน้ำก่อน ลิงก์เข้าห้องน้ำก่อน
โก้
ไม่อยากเข้าหาโดยตรงเลย
เขาบอกเดี๋ยวนี้
ตามระบบเนี่ย
เขาบอกเดี๋ยวนี้เขา
โอ้ทุ่งข้าวเขียวขจี
ไม่ต้องผ่านแล้ว
ที่นี่เมืองคอนอันนี้อำเภออะไรพี่เชียงดาวอยู่เนาะ
เชียงดาวครับ
เมืองคอนนี่เป็นตำบลเหรอ ตำบลเมืองคอน ห่างจากเชียงดาวประมาณ 30 กิโล
แล้วขากลับนี่มัน
ในพื้นที่เรากว้าง
เอ๊ะถ้าขากลับเรากลับงั้นมันไม่อันตรายเหรอไอ้โค้งๆเลยน่ะ
กับทาง ไม่ขึ้นได้ตลอด
สวย
ขนาดสูงขนาดนี้ยังทำนาได้ขนาดนี้นะแสดงว่าน้ำดีมาก
ก็มันอยู่ติดคลองไง ดูดมาใช่เหรอ ใช้เครื่องดูด
น้ำตลอดปีนะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำขาดแคลนเลย
เรากำลังจะไปที่ต้นน้ำนะครับเพื่อจะไปเตรียมล่องแพ นั่งกระบะไป
3 วันครับ ที่เรากว้าง ไปผ่าศูนย์กลาง50 กิโลเมตร กว้าง
โอ้เนื้อย่าง
ย่างไก่วะ ต้มย่างด้วยต้มย่างอร่อยด้วยนะต้มย่างไก่ พวกคนเมืองเขาแบบ
หัวท้าย
อ๋อตอนนี้เรามารับคน
แล้วไม่ปิดแมสแล้วไม่กลัวพวกพี่อ่ะเคยเป็นโควิดยัง
เขาเรียกคนถ่อแพนะครับจะพาเรา
แล้วไม่กลัว
กลัวครับ
ขับแพคนนี้คนขับแพ
ไม่เคยติดโควิดเลย3 เข็มพร้อม
สามเข็ม
รับนักท่องเที่ยวทุกวัน
ผมก็สามเข็มแต่ยัง
ไม่มีโควิดครับ
สามเข็มแต่ไม่มีรอด
มอดมอดมอด เวลาเถิบแบบมอดเถิบพี่ๆก็หน่อยไปบอยบอยบอย social distancing อ่ะ
โอ้ ดูคุณลุงมีแรงวะเนี่ย
รอตรงไหนคะ คือไม่มีใครเป็นโควิดอ๋อโอเค
โอ้นี่กำลังสร้างสะพานนะครับใช้ทางเบี่ยง
สะพานก็ทำเอง
เบี่ยงไกลไหมเนี่ย
ก็อยากมีนักท่องเที่ยวมาคือเราต้องวิ่งมารับตลอดเลย
อ๋อ
รถจอดอยู่ โอ้ใครเข้ามา <laughs> เดี๋ยวรถ
เราต้องล่องไปอยู่ตรงนู้นนะอันนี้คือเรามาข้างหน้า
วันนี้วันลองสองสามเจ้า
มีทางจะไปขึ้นแพนะครับ แพไม้ไผ่
แต่
บรรยากาศดีทีเดียว
ไม้นะเฉียวถังเนี่ย
ลุงจอดก่อนลุง
พอลองไปแล้วไปจุดจบอยู่ที่รถเรา
ใช่ใช่
ใช่
โอ้ยของน้ำมาเนี่ย
มีแค่นี้เหรอคะ
นี่เป็นน้ำป่าไหลมาแค่นี้
พี่แต่ไม่ต้องลงน้ำเลยเขานั่งอยู่เฉยๆได้ค่ะ
น้ำลึกป่ะพี่
ฮะ
น้ำไม่ลึกอ่ะ
ไม่ได้เอาชุดมาค่ะไม่รู้
ดีดีชอบทางลัด เอายังไม่ถึงนะครับสถานที่เราจะต้องไปขึ้นแพ
เนี่ยทางลัดใกล้วัดแล้ว
ตายก็ประมาณ25 โล
บรรยากาศ
ข้าวโพด โอ้วันนี้บรรยากาศ
ต้นสักเยอะจริง
โอ้มาถูกวันนะ
ทำไมมีคนปลูกเยอะอย่างว่าต้นสัก
เฮ้ยอะไรวะ
ใบไม้ดีมาก
โอ้โหลงเขาลงเขา
นี่ไม่ต้องถามอากาศผมนะ ไอ้ผมตายอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวพี่
ถามเริ่มถาม
รถสวนกันไม่ได้เลยเนี่ย
ยูนิวาน
ทำสวนข้าวโพด สวนข้าวโพด
เจอแล้วเจอแล้วเจอลำธารแล้ว
โอ้
แล้วพี่เอาแพขึ้นมาไงอะ ใส่รถมา
เปลี่ยนใจได้
โอ้โห ฝายน้ำครับฝายน้ำ
เก่าแล้ว
ธรรมชาติสุดๆเลยว่ะ เ
ก็เปลี่ยนใจได้นะ
อ้ยแต่ดีกว่าไอ้
เดิน
แก่งหินเพลิงนะแก่งหินเพลิงนี่เดินใช่ป่ะ ไอ้นี่ได้นั่งรถ
เดินอ่ะ เออนั่งโอ้ไกล
แก่งหินเพลิงเดินประมาณ2 โลอ่ะ
ดูเด็กมอดทำงาน
อย่างไงเขาจะปลูกข้าวไม่ดีได้ไงดูน้ำเขาเยอะจะแต่
น้ำเยอะน้ำไม่มีขาด ตลอดปี นี่ไงถึงแพ้นี่แพ้ไม่ไผ่
เออ
ตายเลย โอ้โห งานเข้าแล้ว พี่แอนอยู่นี่นะอยู่รถ พี่แอนต้องไปอ่ะครับถ้าพี่ไม่ไป
น้ำเชี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
นะพี่
แล้วเก้าอี้อยู่ไหนไม่เห็นมีแต่ความ
นะ นี่ไง
อะไร
ดัน
นี่เก้าอี้
นี่ไง
เก้าอี้เหรอนะ
เก้าอี้ต้องลงหงายท้องอ่ะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ สถานที่จุดสตาร์ท
อาม่าที่เชียงอะไรแล้วเมื่อกี้ยาอาจารย์โจ้นะ
ที่จะขึ้นแพ
ต้องลงหงายท้องอ่ะ
เอาแมสออกดีกว่า หายใจบ่ออก
ไม่น่าเอากระเป๋า
ลง
ไม่มีอะไรเลย
มาเลย
ปลอด อนามัยไม่มีใครเข้าสักวัน
ถุงกันน้ำมาไปด้วยป่ะ
ผมไม่น่าเปลี่ยน
สถานีตำรวจก็มีนะ
ฮะ
แต่เขาบอกไม่มีตำรวจอยู่กลายเป็นร้างไปเลย มีอยู่สองหลังเป็นหลังไม้อะ
นี่เอาเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้ นี่ใส่ไว้
แน่นะเพราะไอ้มอนไม่เคยติดนะ
นั่นไงนั่นไง
อันนี้ใส่ไว้ในนี้เดี๋ยวเปียกกระเป๋าพี่แอนจะเปียก
นั่นไงพี่ แบบนั้น <laughs> เอาได้ไหม
ไอ้มอนไม่เคยติดนะต้องระวังมอนปิดดีกว่ามอน มอนมันเดี๋ยวภูมิมัน มอนปิดดีกว่ามอน พี่เอ๊ะเราปิดด้วยดีกว่าเอ๊ะ
ไม่เหลือลงแพแล้ว นี่เก้าอี้เรานะครับพี่เขาไปเอามาให้ เดี๋ยวเราไปดู ตำแหน่งที่เราจะขึ้นแพกันดีกว่า โอ้ ธรรมชาติแท้วะ โอ้ เฮ้ยลื่นเว้ย
ตามแรงน้ำครับ
ไปจะได้ลงแพแล้วครับ มาลงตรงนี้
มอดถ่ายให้หน่อย เอ๊ะเอากล้องให้มอดถ่ายนิดนึงก่อนคือมอด ถ่าย
ลงมาลงมาลง
เอามอดถ่ายรูปด้วย
ฉันว่าฉันเอากล้องนี้ถ่ายเลย ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว
เอ๊ะนั่งอยู่เฉยๆได้ไหม
อยู่เฉยๆอยู่เฉยเลยคนนึงอยากถ่ายคนนึงกลัว
เออ นั่งเฉยๆ
แม่น้ำเมืองคองนะครับ เซลฟี่ดีกว่า
ไม่ถือเลยเรื่องนี้ ดีครับน้อง
1 2 3
เล่นเลยเสีย ไม่ถ่ายไม่
มอดไม่เห็นถ่ายพี่สองคนเลย มอดถ่ายมาให้หน่อยข้างหน้าข้างหน้า
ถ่ายวิดีโออยู่ที่ตรงมา
เฮ้ย
ไลฟ์สดด้วยกัน
ยิ้มหน่อยจ้า โอ้โหช่วงน้ำป่ามานี่เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวพูด
ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมพี่
ถึงนะฮะ
ถึงไหมครับ ไม่ถึงเหรอ
น้ำมันไวอ่ะ เชื่อเนี่ยชั่วโมง
อ้าวลุง ยืนอะไรบนหัวผมเนี่ย
ยิบเขาเหมือนแก เขาไทยกัน
มอดดูถ่ายรูปจากข้างหลังมาให้หน่อยดิ
เดี๋ยวได้เห็นหมดนะ ป่ามาเตรียมรับแล้ว
พี่ว่าถ้าหมอมากดรัวมีอะไรวะ ระวังสายปุ้งเลยเนาะ
ไม่ใช่โมโหอ่ะก็ไม่ขำด้วยอ่ะ ขำก็ไม่ขำด้วย ไม่ได้ยิน
น้ำไม่ลึกนี่พี่
ลึก มีเป็น ที่ บางทีก็เล็กบางทีก็ไม่ลึก
มันติดน้ำให้
ปลาน่าจะเยอะนี่
เนี่ยเขาเขตแล้ว
ฮะ
เขาในเขตอนุรักษ์
เราหาปลาไม่ได้เลย
เขตอะไรพี่
อนุรักษ์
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 เนี่ยตั้งนี่ลงไป
อ๋อ
หากินไม่ได้แล้ว
พี่ วันนี้มีมาเที่ยวกี่คนแล้วพี่
นะ ที่ลำ หกคนนั้น
6 คน แต่กี้มีลำหนึ่ง6 คนอ๋อ
ลำหกคน
หม้อถ่ายยังอ่ะหม้อข้างหลังอ่ะ
เราแล้วขายตลอดครับ เราเกือบ100 โลแล้วทั้งวิดีโอพี่ เรามาถึงวิดีโอพี่
ตอนนี้เราก็ล่องแพอยู่ที่แม่น้ำเมืองคองนะครับที่
น้ำไม่แตง
เชียงดาวเอาแม่น้ำแม่แตงเหรอพี่
น้ำไม่แตง
แม่น้ำแม่แตงอยู่ที่อำเภอ
ดาว
เชียงดาวตำบลเมืองคองนะครับ ช่วงที่เราล่องนี้เดือนสิงหานะครับวันที่19
ปลา
ฝนเพิ่งตกไป
โอเค
ก็พอมีน้ำให้ล่องอยู่
แพเรามันใหญ่ไง ถ้าแพเล็กมันจะไม่ไหว
อันนี้พี่แกก็เชี่ยวชาญคลองน้ำเป็นอย่างดีครับ
เดี๋ยว
ตรงไหนแรงพี่บอกผมนะ
นะ
ไม่ได้เตรียมตัวไว้
จะพูด
ตรงข้างหลังแรง
ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่
สายก็เสร็จ
นี่ไงนี่นะ
มาแล้วครับ
ไม่เคยตีไฟติดไม่สวย
ดูธรรมชาติข้างทาง ลุงกิ่งไม้
นะ
โดนไหม
ไม่น่ารอด หลัง
เอาน้ามา 1 2 3 1 2 3
ไป
เราเจอควายเล่นน้ำครับตอนนี้
พี่ว่าเอ๊ะทำไมหมอม้าเขาโทรมางง อุ้ยชอบมากเลยมอดมอดถ่ายพี่ให้ติดควายดิเร็วๆข้างหลัง มอดเร็วๆมอดถ่ายให้ติดควาย
บ้าเหรอเรา
ถ่ายไงให้ติดควาย
ถ่ายให้พี่ติดควายเร็วๆดิ
กระโดดลงน้ำดิ
มอด
โอ้โหน่าจะเย็นน่าดูนะเนี่ย
ตัวอะไรมีน้ำวะน่ะ
พระเอ๋
ตัวประหลาด
1 2 3 1 2 3
มันจะต้องใส่หมวกมันร้อน ไอ้บอยเอาหมวกมาว่าไม่รู้
แม่น้ำแม่แตงครับแม่น้ำแม่แตง เหมือนเป็นต้นน้ำเลยเนี่ย จริงแม่แตงเขาก็มีให้ล่องแพเหมือนกันนะ
อ๋อ แชร์ให้พี่นะมอดถ่ายแชร์นะ
เอ้ยมาละมาละมาละ
มอด
มาละ
มอดถ่ายตรงนี้หน่อยมอด มอด
มาละมาละ
ถ่ายให้หน่อย
โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้ ลุงลุงลุง มอด
โอ้ยกางเกงเปียก
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย เปียกไหม ไม่เหลือ
น้ำมันหยด
เปียกไหม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่
น้ำมัน
คุณลุงคุณลุง
บุ้มบุ้มเลย
คุณลุงเปียกหมดแล้วตูดผมเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยมันจะไปไหนวะ
คุณลุงไม่เปียกเลยอ่ะ
เหมือนกันเนี่ยเจอจะเอาให้ผม ร่วงไม่ได้เลยต้นไม้แบบนี้
น้ำก็เปียกนี่มา
มันเขามีเงินไม่ไหน สัญญาณตรง
ไม่มีหรอก
อ๋อเขตอนุรักษ์
เขียวมันดูอย่างเดียวไม่ทำงานเนี่ย
โอ้โหมีคนไดโว่
ก็กด
มาใช้ด้วย ใครดูอยู่มอด
เขียวกับไอ้แป้ง ไอ้เขียวตลอดเนี่ยเดี๋ยวชอบคอมเมนต์
แถวนี้มีบ้านคนนี่ไม่งั้นไม่ต่อสาย ลงมาสูบน้ำขนาดนี้ อ๋อ สูบน้ำขึ้นไปใช้อัลมอนด์เนี่ย
เอารถตาม
น่าอิจฉาคนแถวนี้มีน้ำใช้เยอะ ครึ่งทางยังพี่ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเหรอ
ยังไม่ครึ่ง
โอ้โห
ไปไม่ใครเลยเด็กขึ้น
เขาบอกชั่วโมงงานล่องนะพี่
อืม
เนี่ย หงายท้องสูงเลยดูไม่ได้ก็ภาพเราสองคน เอาครับเอาครับ
เอาแล้วครับ
เอาครับผมเตรียมพร้อมแล้วครับ รัวเลย
เอาช่วงน้ำเชี่ยวครับ
นะครับผมเตรียมพร้อมแล้ว
บอยถ่ายรูปจากข้างหลังให้พี่หน่อย
เอาถ่ายแล้วเพื่อนถ่าย
บอยถ่ายให้หน่อยเอาถ่ายไม่เอาวิดีโอ บอยถ่ายยัง
ยัง
ถ่าย
เอาเลยครับนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
จะดันหลังทำไมวะ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
บอยถ่ายข้างหลังให้พี่เปล่า
ถ่ายไม่ได้
อุ้ยมดเยอะจังเว้ย
มือถ่ายครับ
เข้ามา
จับอยู่
อ๋อจับอยู่
ลงรูปอยู่
เฮ้ยเมื่อก่อนเป็นสะพานปะเนี่ยตรงเนี้ย ล้มเลย
มันลืมเลย มันลืมไปแล้ว
วิตามินแดด ช่วงเราล่องนี้อยู่ประมาณ 4:30 นะแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยแดดอ่อนๆ โหดูจากร่องรอย น้ำที่เคยขึ้นไปข้างบนเลย
เราน้ำมันยกสูงไม่แน่เลย
โอ้
ยอดน้ำเสีย โอ้ยอดน้ำเหรอ เราจะสูงนี่เหรอ2 วันก่อน
โหดีห้องน้ำ
โอ้2 วันก่อนถึงนี่
ไอ้มอดปวดฉี่วะเนี่ย
เราที่เข้าน้ำ
ห้องน้ำได้เนี่ย
อ๋อ ก่อนน้ำเยอะ
คนที่จะมาเที่ยวเมืองคองได้นี่ต้องมีเวลาประมาณสัก 2-3 วันเลย
เอาเวลาเราน้ำนี่ก็เอาแพกลับไปที่นู่นเลย
โอ้โห เดินทางก็วันหนึ่งแล้ว เที่ยวอีกวันหนึ่งขากลับอีกวันหนึ่ง แต่เราอยู่เชียงดาวพอดี ก็ไม่ต้องซีเรียสมากขับรถมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ
อ๋อ
อันนี้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ล่องแพไม้ไผ่ที่เมืองคอง4 กิโลกว่าๆนะครับ ค่อยๆกระดื้อไปเรื่อยๆเหมือนเราวิ่งจ็อกกิ้งความเร็ว มันก็จะเร็วเป็นช่วงๆ
ไม่หาแค่ใหญ่
น้ำก็ไม่ได้แรงมากครับไปเรื่อยๆ
พอ
อย่าไปกลัวมากอย่าไปกลัว
ไม่กลัวแล้ว มา
หนุ่มโล
หลับไม่ลงวะต้องหัว ให้ดูไทยเขาเลย
ต้องก้มไหมลุงต้องก้มไหม
เขาอยู่ไม่เป็นไร ให้เอาไปด้วย
เอาก้มนิดนึงมีกิ่งไม้มา
หัว
โอ้นู่นแพ กำลังทำแพวะลุง กำลังสร้างแพวะนู่นนะ
ไม่พลาดแท้ นี่ของแท้
อ๋อล่องจากตรงนี้ไปก็ได้ครับ เนี่ย
อันนี้ไปได้อยู่ไปไม่ไกลอะ
อ๋อไปไม่ไกล
เราจะบอกขึ้นเดินลัดขึ้นถนน
ผมคิดว่าลายมาผมพี่มาเพียบว่าลาย
โอ้ดูต้นไม้ครับ ล้ม อันนี้น่าจะอยู่ตรงกลาง ลำธารเลยมันล้มเลยเหรอ
อยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหนพี่ แต่ก่อนอยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงไหน อยู่นี่เหรอ
โอ้โห เฮ้ยน้ำแรงขนาดจนพาต้นไม้ไปได้หมดเลยเหรอ
ตรงน้ำมันแรงแรง
ต้นไม้อะไรวะเนี่ยมันอ่อนแอเหลือเกิน